โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มากับ Diamond ทั้ง 4 คนนะครับแล้วก็มีผมเป็นคนเดียวนะครับผมที่อยู่ใน rank Conqueror นะครับผมวันนี้ผมจะมาพาน้องๆหนูๆใน rank Diamond นะครับผมมาเปิดประสบการณ์กับ rank Con นะครับผมเพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็น่าจะเป็น Con 5 คนนะครับผมเพราะว่าใน rank 5เนี่ยเขาอิงจาก rank สูงสุดนะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าสำหรับวันนี้ผมจะสามารถแบกเขาได้ไหมนะครับด้วยตัวละครสุดช่ำของผมนั่นคือ nakroth นั่นเองนะครับผม นี่แบบผมก็เปิดไมค์คุยกับเขาด้วยนะครับแต่เขาแบบไม่ต้องคุยกับผมก็ได้นะครับผมฟังอย่างเดียวครับผมฟังโค้ชฟังโค้ชพี่โค้ช KOG เดี๋ยวนาตาย่าเคลียร์ wave กลาง wave แรกแล้วก็ไปล่างยาวๆเลยนะครับเดี๋ยว wave ต่อไปผมจัดการให้ทำไมเทวนัทกลางอ่ะอ๋อ ไม่แปลกครับไม่แปลก แรงนี้อะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะฮะ อ๋อยาซับเทวกลางนะฮะ แปลกดีนะครับเนี่ย เลสผมครับเลสผมครับมี พ่อหนุ่มความเร็วแสงครับมาหน่อยครับผมพ่อหนุ่มความเร็วแสงปล้นเลสผมครับ สวัสดี พ่อหนุ่มความเร็วแสง มานี่มานี่มานี่เอาบัฟผมคืนมา เฮ้ย รังแกทีมของผมอย่างนั้นเหรอ เกินไปเปล่าข้างบนโดนแล้วอะ ข้างล่างเอาไหมครับเทลผมมานะเอาจริงครับผม เปิดก่อนได้ ปูดครับผมเอาบอลขาดครับวัยรุ่นไดมอนด์โอเคครับผมเฮ้ยอาญา เจ็บมาก ยังไม่เอานะครับเดี๋ยวผมจะไปเอามังกรข้างบนนะตัวนั้นน่าจะยากอยู่ เขาเอียงซ้ายนะครับระวังนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันติไล่กันอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย ลูกคองโดนรังแก โอเค ตัวอะไรป่ามีทั้งเดอะแฟตทั้ง โอ้โห เฮ้ยฝั่งตรงข้ามมันก็ตึงเหมือนกันนะครับเนี่ยทำไมมีพันนิด2คนเลยล่ะตัวไหนป่าครับเนี่ย เอาเยอะด้วยเอาเยอะด้วย อ้าวสวัสดี เอา ฝั่งเราหรือฝั่งเขาครับเนี่ยไดมอนด์ ทำไมเดอะแฟตเขาไม่ม้วนกลับอ่ะกลับไม่ทัน น่าโดนจัดเลยนะครับตรงกลางเอามาหน่อยแล้วกันนะอุ๊ยมันมีคนดัก อุ๊ย โอ้ยเกือบตายนะ เฮ้ยฟิกงัดด้วย ไอ้นี่แม่งตึง มัน flicker ไปแล้วครับผมสวยครับ สุดยอด ตัวเดียวนี่ อ๋อ มันเวทผมอีกแล้วอ่ะ มันเอาเยอะเกินไปแล้วไอ้พวกเนี้ย รอ late game ก่อนเถอะพี่จะลงโทษอย่างหนัก ข้างล่างผมมาครับ เตรียมตัวครับผมอย่างน้อยให้เขาจ่าย ulti ครับแต่โฟกัสป้อมก็ดีนะ โฟกัสป้อมเลยครับผม ถอยครับ ถอยก่อนครับ แล้วสินะหมดก๊อกแล้วสินะ เฮ้ยจุกดิจุกแบบดิจิตอล โดนได้ไงเนี่ย ผมโดนม้วนได้ยังไงอะว่าผมออกระยะมาแล้วนะ เอาวะเฮ้ยทุบคลิปนะครับระวังนะ คลิปเป็นรอยหมด แต่ก็ได้เกมมันๆเหมือนกันนะครับเนี่ย โดนลาดปะเนี่ย โอเค เป็นลิกเตอร์ damage ด้วย พยายามกันล่างไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแฟตอยู่กลางครับผมเดี๋ยวผมทำบนให้ สถานการณ์ตึงนี่หว่า มันติดไปแล้ว แต่เลือดไม่น่าพอค่ะ เปลี่ยน target ด้วยตีหัวอาญาวะ เฮ้ยมาเลยได้ไหม มันเปิดโหมดแล้ว โหมดอะไร โหมดกอเลียสเหรอเอาจริงได้แล้วเกมมันตึงๆเลยอะ โชว์พลัง Diamond ให้โลกรู้กันดีกว่าว่า Diamond ก็มีหัวใจ สวัสดีเพื่อน ของฟรีพี่ขอจอง ผมได้ขวาครับตรงกลางระวังนะ มังกรมันเพิ่งตายนะครับมาจะมาจากทางซ้าย ได้นะได้นะได้นะได้ได้ได้จริงนะไล่เลยครับผม โซโล่คิว บอกขาดมาใบผมหน่อย โอเครออันตีหมดแล้วค่อยจอแจ๊สสมอลแดมนะครับแบบนี้ครับผม ระวังพุ่มบูนะครับโอเค ดักรอเลยครับผมใบให้หน่อยใบให้หน่อยได้ไหมครับมันจะตายแล้ว โอเคมันตายแล้ว อันแน่ทำเป็นจุกทำไมจุกทำไม ระวังนะผู้คองมันเยอะมาก เรียกอันติบอขาดหน่อยแล้วก็ถออกทางขวาออกทางขวาออกทางขวาครับ ตรงกลางตรงกลางตัวเดียวนะระวังนะไบโอเดี๋ยวผมแทงให้ก่อนมายิงให้หน่อย อยู่ดีๆก็วูบเป็นลม ไม่ต้องห่วงครับผมนาคอสสปิดรูท มันไม่มีอันตินี่หว่าม้า โดนไปละกันนะ เครื่องชักจะร้อนแล้วสิ เฮ้ยเทลอยู่ตรงนั้นฉันเห็นนะ มาเล่นเกมวิ่งไล่จับกันเถอะ เฮ้ยผู้คองอย่าหลุดอย่าหลุดเฮ้ยเอาได้เอาได้วัยรุ่นทุบหน่อยหันทุบหน่อย โอเคถ้าหันทุบสักทีนึงเฮ้ยได้นะเอาเทียวตายนี่ GG เลยนะ ตามหน่อยตามหน่อยผมทันผมถึง อาญาอายวยอายวยอายวยครับเอาอายวยหน่อยครับตัวนี้ตัวโกง เอาบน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 ปล่อยไปครับอย่าไปไล่สุด มันเปลี่ยนคู่ขาว่ะ มันเปลี่ยนสกอยว่ะปล่อยมันไป พี่มาแล้วน้อง น้องน้องอะไรรถสตาร์ทไม่ติดเหรอ ระวังนะเดินตามผมอะ ผมพริ้วนะ คุณไม่พริ้วเหมือนผมคุณตายนะครับ เอาโลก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  โลกเหรอโลกเหรอโลกเหรอ ผมบอกแล้วเดินตามผมอ่ะหมากัดนะ หมาดุด้วยฝั่งนู้นอ่ะ เฮ้ย ไปแล้วครับผม บอกเลยว่าทั่วราชอาณาจักรรอกันกลางครับเดี๋ยวผมตัดเว็บล่าสุดให้แต่เว็บนั้นอาจจะต้องอันติเคลียร์นะ โอเคสวยครับเฮ้ยไม่น่าตายจัดเลยว่ะตรงกลางเอาไหมวัยรุ่นเอาไม่จริงไหมสั่งสอนมันหน่อยไหมครับโฟกัสเทลอ่ะ โอ้ยแย่แล้วโอเคไม่เป็นไร ผมไม่ได้ตัดเว็บว่ะแย่แล้วว่ะ หวังคิวเกินไป สว่างสดใส
お前はもう死んでいる。
เอาเจอเฉย
Tower has been destroyed.
<laughs> เจอได้ไงวะไอ้ เฮ้ยอย่าให้ป้อมแตกนะ ผมปรับมาแล้วพี่มาแล้วน้อง CEO มาแล้ว โอเค อาญากับเทล มากลางได้ไหมครับไม่ก็ก๊อตก็ได้ เอ้ยน่าตายอยู่นะครับเนี่ยตรงกลางมาหน่อยได้ไหม มาใบให้ผมมาหนึ่งสตันหนึ่งใบก็น่าจะตายแล้วนครรู้เยอะ แน่นอนเป็นเรื่องธรรมดาเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้โอเคอยู่ข้างบนเฮ้ยมันขี่ลงแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อยหน่อยเล่นหน่อย ผมกลายเป็นส้มโอว่ะ คุณจะหาว่าผมแฮกไหมล่ะ ดาวแต่ละดวงที่ได้มาซึ่งความยากลำบาก เอาให้ยาหน่อย มาก็ได้ สวยครับ โฟกัสมาเลย อาจ้า เอาแม่งจริงนะวัยรุ่นช็อตนี้เราต้องเอ็นมารวมกลางกันครับผมเฮ้ยมันมีคนตัดตรงนี้ลิกเตอร์มี ไปหายไปหายไป โปไอ้ซาดโปจริง ไม่ได้โปนะครับ สวยครับผม โป report นาคอสแม่งโปเกินไปแล้วเฮ้ยแต่ว่าภารกิจผมก็แบกได้นะเนี่ย Diamond 4 คนเป็น Diamond จริงๆด้วยนะ แบบของจริงอ่ะเป็นไงครับโลกของ rank Conqueror สนุกสนานไหม คนดูบอกไม่ได้เล่นเลยครับพี่ <laughs> พี่เล่นคนเดียวหรือเปล่าครับเนี่ยดูสกอร์ทีมผมนะครับผมก็เกมนี้ก็จัดไป 21 kill นะครับผม 21 ตาย 2 assist 5นะครับผมกับฝั่งตรงข้ามที่เป็น The Flash ป่านะครับผม set item ก็ประมาณนี้นะครับผม MVP 13.9 นะผมทำ damage ไป 47% นะครับผม 160,000นะครับผมเรียกว่าทำ damage ก็เยอะนะครับรับความเสียหายก็เยอะอีก teamfight ก็เยอะนะครับผมเป็น nakroth ที่เสริมมูลแบบนะครับสมแล้วนะครับที่เรามาแบก rank Diamond กันนะครับผม